An avalanche of goals, no let up here.
เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันใน SHIPHUiA The Movie ศึกชิงยูโรป้า Part 2 นั่นเองนะครับผมสำหรับภาค The Movie นะครับของ SHIPHUiA ในวันนี้นะครับก็เป็น part ที่ 2 น่าจะเป็น part จบ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าเป้าหมายหลักของ SHIPHUiA และก็ทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็คือการคว้าแชมป์ยูโรป้านะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเล่นยูโรป้ากันนะครับผมทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็สามารถ คว้าแชมป์ลีก เอริดิวิซีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าแต้มมันขาดแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเหลือเกมในมืออีก1เกมก็ตาม นะครับ1เกมถ้วน นะฮะแต่ว่าก็เป็นแชมป์รับถ้วยไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับทางฝั่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม รอบ semi-final รอบ4ทีมสุดท้าย นะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับต้องเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผมซึ่งในเลกแรกครับเจอกันมาแล้วนะครับเกมนั้นเราเล่นในบ้านนะครับผมการเจอกับอินเตอร์มิลานเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรครับของอาแจ็ก นะครับผมเล่นในบ้านนะครับถึงแม้ว่าจะได้เปรียบนะครับผมแต่ว่า ผลต่างประตูมันอยู่แค่ลูกเดียวนะครับเอาชนะในบ้านได้แค่ 2-1 นะครับส่วนวันนี้เนี่ยเราต้องไปเยือนอินเตอร์ที่อิตาลีนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นครับกับลาเทียมล่ะนะครับและเลเวอร์คูเซ่นแพ้ด้วยนะเลกแรกนะครับ อ่ะยังไงก็ต้องเต็มที่นะครับในเกมนี้นะครับเพื่อที่จะพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับผมเข้าไปชิงชนะเลิศให้ได้นะครับใน The Movie ครั้งนี้ นะมาไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม Let's go
Huge interest in Daley Blind. He starts today, but might he be retiring?
มาครับ ดาเล่บลินนะครับผมตัดสินใจว่า จะ
Stay with us for all the action on EA TV.
retire นะครับหลังจบซีซั่นนี้นะครับผมนี่เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาครับ ในศึกยูโรปาลีกนะครับผมรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ
Hello to you from Milan, a city synonymous with high fashion.
อินเตอร์มิลานครับเปิดบ้านซานซิโร่ครับต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็
The stadium might not be fashionable anymore, but it remains iconic, the San Siro.
กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ในเลกแรก นี่ อาแจ็ก
I'm Derek Ray, and keeping me company.
ได้เปรียบไปก่อนนะครับ แต่ว่าช่องว่างนะครับผมห่างแค่1ประตูนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอินเตอร์มิลานจะมีโอกาสเยอะมากนะครับ ในการที่จะพลิก เข้ารอบนะครับ สำหรับวันนี้ทางฝั่งของ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเสมอก่อนนะฮะ โอ้โหแล้ววันนี้ นะครับ กองหน้าอินเตอร์เป็นอิซักเลยครับ
And a look at the Inter team.
Well, as you can see, they're playing with a front two, three central midfield players and a couple of wing-backs.
เนี่ยเลยครับ อีซักนะครับ
It's a great system when played well, but it does leave them vulnerable to switches of play.
จับคู่กับเก ราโม เรโน่นะครับ ส่วนปีก ซ้ายเป็นเบลลี่ปีกขวาปาลินญาเนี่ยครับ คู่กลางเป็นบาเลล่ากับกาฮาโนกลูนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเซนซี่ครับ ส่วนเซนเตอร์ฮาฟวันนี้ เล่นในระบบหลัง3นะครับมีสครีเนียกับบาสโตนี่และคนกลางอ่านชื่อไม่ทัน ทางฝั่งของอาแจกครับก็มาในชุดที่ ดีที่สุดนะครับของเอริกเทนฮากนะครับในระบบ 4-3-3 นะครับ
Well, here's the starting lineup for Ajax.
นี่แหละครับผู้รักษาประตูเป็นเนเรล่านะครับ
Well, the two wide players are great in 1v1 situations, and their movement is also very good.
คู่เซนเตอร์ ฮาฟ อัปเปียครับ
But it's the midfield three that will need to control the flow of the game.
กับชู แบ็ก ซ้ายดาเลบลินแบ็กขวาเฮฟตีนะครับคู่มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นชิพูย่าครับจับคู่กับอาวาเรส มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นคราเซนนะครับ ส่วนตัวรุก3ตัวครับเป็นเดรามี่ แอนโทนีแล้วก็มาเตต้าครับ มาเริ่มเกมครับ
It's the second and decisive leg of this Europa League semi-final, and the match commences.
ทีมเยือนเขียน ลูกเล่นก่อนนะครับผม บุกจากขวามา ซ้ายครับของหน้าจอเนี่ยในชุดสีขาวแดงเนี่ยครับ เพื่อนโอเค มาดูแผงรับของอินเตอร์นะครับผม แน่นหนาเหลือเกิน
Klaassen.
โอ้โหมาถึงคลาเซนก็จ่ายพลาดเลย
Well, it looked highly promising, but they got...
บาเล ล่าครับ
Yes, it really is. Obviously, he's going to be missed here.
เล่นกับเซนซี่ครับ
Very much a key player in the dressing room. No doubt they'll be looking to the transfer window to strengthen now.
คา โนกรู เข้าบอลด้วย ดูการชิ่ง อิ ซักพลิกตัวแล้วยิงติดเซฟเอเรล่า
And he takes on the shot, and the keeper more than equal to the task.
ครับ แม่จังหวะแรกของเกมครับ จิ้มบอลยังไงวะจิ้มโคตรยาก
Stefano Sensi.
เซนซี่
And it's with Isak.
เหมือนจะวิ่งผ่านได้ เกราร์ดโมเรโน
Able to get a body in the way.
บล็อกเร็วครับเอาจะโต้กลับแล้วเดลามี่ สามเหลี่ยมมาสวยมาเตต้าวิ่งดิเอา
Jean-Philippe Mateta. Will it be?
ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม 1-0
To open the scoring, a very bright start to this one.
จากจังหวะโต้กลับ
Well, let's see this again.
ดูการเล่นกัน
This is counter-attacking football at its very best.
จังหวะ แรกผมนึกว่าผมจะ ได้บอลก่อนจังหวะแรก
And then the shot is emphatic.
นะครับแต่บอลไหลไป
He strikes it with such power, the keeper has no time to react.
ถึงมาเตต้า นะครับ แล้วมาเตต้าก็ จ่ายมา ให้ชิพูย่านะครับ
What a good finish.
กระชากขึ้นมายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับเสียบเสา มาแล้วครับผม เอกราชชิพูย่าครับ9ประตูใน8เกมล่าสุด <laughs> ยกบอลขึ้นมาอาวาเลส ชิบูย่าครับ โยกหนึ่งจังหวะ ไหลต่ออาวาเรส
Edson Alvarez.
มาเรต้า
Onto Mateta.
จะให้แอนโทนีเล่นยากนิดนึงแต่ยัง
Well, they keep working away, looking for an opening.
ได้ครับมาเตต้า เพื่อนโอเค
Ajax looking dangerous.
มาเตต้าวิ่งอันโทนี สวย
Oh, a lovely ball.
อันโทนีหักกลับมาชิบูย่ายิงเรียบร้อยครับผม 2-0
He's made it a brace for himself. No stopping him, apparently.
Calm down everyone calm down นะ แม่ ฮีโร่หรือเปล่าเกมนี้
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
นะครับ ไหล ไปให้แอนโทนีครับ และแอนโทนี
He won't like how they come, though.
cut back กลับมา มาไม่ทันนะครับเบอร์25นี่ใคร บาเลล่าล่ะ จะมาเกี่ยวแต่ว่าไม่ถึงนะครับ เอกราชิพุยาถึงก่อนนะครับ ซัดด้วยขวาไป เซนซี่ อิซัก
Leon Bailey.
เบลลี่ครับ กระชากแต่ไม่ดีไปเข้าทางของเฮฟติ
They've lost it.
แอนโทนี ยกแล้วไหลมาคราเซนสวยมาก มาเตต้าจ่ายต่อให้แอนโทนีมงตั้งมา ชิบย่าเสียบอลครับ
Well, that's a splendid piece of letting the play flow.
ปริยาครับ กระชากหนี ดาเลบลินครับ
And a strong tackle.
สไลด์กวาดไว้ก่อน เดลมี่ โอ้โหชิบย่าให้อย่างนี้นี่ มันเล่นยากไปหน่อยเพื่อนโอเคแต่จังหวะนี้ยังได้ทุ่มครับ
And a throw-in forthcoming.
ทุ่มย้อนไปก่อนบลิน เดลมี่
Flint.
ออกส้นคืนมาครับ
Klaassen.
คราเซน มาเตต้าครับ คราเซน
Klaassen. Now a decent position.
เพื่อนเอฟติ
And the textbook interception.
จะไหลติดลีออนเบลลี่ครับ
And the counter looks.
ต้องรอเพื่อนก่อน
Moreno.
โมเรโน
Çalhanoğlu.
กาโนกรูครับ ย้อนมามาเลน่า
Isak.
โอ้ย สัก พลิกสวยและยิง
And he's made headway. Oh, marvellous goalkeeping.
Well, it's a top-class save from a top-class goalkeeper.
ติด เซฟเอเรล่านะครับ
That's absolutely brilliant.
โอ้โห ปฏิเสธลูกยิงของอีซักไป2ครั้งแล้วนะครับเอเรล่าครับโดนปลายนิ้ว กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะ ครับ
It will be settled tonight.
เวลาของมิลาน
The second leg of this Europa League semi-final, and the second half is underway.
ไม่ใช่เวลาของอินเตอร์ยังมีนะครับ 45 นาที อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
Leon Bailey.
เบลลี่โดนจิ้มครับเฮฟติ
Won it back.
คราเซนเบิ้ลมาชิบุย่า ให้ดีเดลมี่ครับมาเตต้า
Jean-Philippe Mateta.
ชิบุย่าไหลจะเล่นเร็ว
Given away by Ajax.
บาโซนี่ ไหลมาก็ไม่ดีเหมือนกันครับติดอาวาเลส ชิบุย่าเล่นกับมาเตต้าครับคราเซนโอ้โหแอนโทนี
Now with Mateta. And attempting the through ball.
โล่งๆไหม
Well, that is a moment he would love to have back because it really...
สวย เปลี่ยนแกนข้ามฟากครับดีดให้แอนโทนี
Really showing off his wide range of passing skills.
มาเตต้าชิบุย่าเปลี่ยนอีกทีหนึ่งให้ เดลามี่
Good-looking ball. Difficult to stop him.
โอ้โหไขว้มา แอนโทนีคืนได้
Klaassen.
คราเซน ไหลมา
Alvarez.
ปั่นขวา
Well, wide by a hair's breadth. Almost had it where he wanted it.
เฉียดเหมือนกันครับชิบูย่า โอ้บอลมันเหมือนจะไปติดไต่หลังเท้านะฮะ เดราโมเรโน่ครับ ถูกถอดออกครับแล้วก็ส่งเมมฟิสเดปายลงมาครับ ส่วนทางฝั่งของอาแจ็คครับ ถอดเดลามี่ออกแล้วส่งเบิร์กเฮาส์ลงมาแทนครับ เพิ่มความกระฉับกระเฉงครับในเกมรุกนะฮะ เอาไว้โต้กลับนะครับ ทางฝั่งอาแจ็ค
Çalhanoğlu. Alvarez now.
อาแจ็คก็ไม่รีบเท่าไหร่ครับฟราเซนไหลชิพูย่า
Klaassen.
ออกทางขวาครับ
Crossing possibilities.
แอนโทนี ชิพูย่าตากไปตรงกลางฟราเซนไม่ถึง
Quite the clearance they were hoping for.
ติดมาเตต้า
Was an important piece of defending.
สครีเนีย เคลียร์ได้ไหม สครีเนียเคลียร์ได้ ไหม
And the press is on.
โดน ยังบังไว้อยู่บังไว้อยู่
Barella.
เอาตัวรอดออกมาได้ครับอินเตอร์
It's with Milan Skriniar on the first defender, but he didn't succeed.
เมมฟิสเดปาย วาเลนติโน
Inter have given away possession.
เพื่อนวิ่ง ไปเลยเพื่อนสวยเพิ่งลงมาสดๆเลย
Useful looking ball.
ดานิโล สดๆดานิโล
Targets available.
ตากไปเสาสองครับเบิร์กเฮาส์มง
Cross comes in. Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
โดน แม่ไม่ได้อะไรด้วย จบเกมมา
There's the referee's whistle, and it is official now. The visitors are on their way to the final.
อาจากอัมสเตอร์ดัม ครับ ผ่านเข้ารอบ ไปได้ครับ
Well, those celebrations will be going on for a long time now because they know just how good they've been over the two legs.
ก็ไม่รู้ว่าจะไป ชิงกับใคร นะครับระหว่าง อะไรนะ
They'll certainly fancy their chances in the final if they play like that.
แลเทียม กับ อะไรวะ เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมสรุปแล้วเนี่ยในเลกที่2เล่นในบ้านตัวเองก็แพ้ให้กับแลเทียมนะครับผม1-2เนี่ยประตูรวมอยู่ที่5-3นะครับคู่ชิงชนะเลิศในปีนี้ครับเป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับ เจอกับลาเทียมนะครับใช่ไหม แล้วในเกมสุดท้ายนะครับผมชาโบเล่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับผมเกมนี้ซิมแมตช์นะครับ ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ แชมป์อยู่แล้วครับ ไปฮะเสมอกัน 1-1 นะครับผมไม่ซีเรียสอะไรครับซ้อมกันเอาเรตติ้ง สวยครับเต็ม max ครับถูกใจแน่นอนครับผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก ครับแม่ clean sheet leader นะครับเป็น กุยโดเอเรล่านะครับเดี๋ยวยังอ่านไม่จบ เก็บ clean sheet ไปได้17เกมนะครับจาก34แมตช์นะครับ เสียประตูไป23ลูกเนี่ยครับ นี่ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนครับเอกรัตชิพุย่านะครับ เอาละครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับผมลาเทียมปะทะอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับฟิออเรนติน่า เจอกับอะไรเนี่ย โบรุสเซียมินเช่นกลัดบัก นะครับผมในรอบชิงชนะเลิศนะครับและทางฝั่งของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอะ ไม่มีอะ ยูโรป้าเนี่ยเป็นแลเทียมครับเจอกับอาแจ็คนะครับโอ้โหและฝั่งนู้นมี มิลินโควิดซาวิชด้วยนะเนี่ย นะโอ้โหมาดูรายชื่อตรงนี้กูรู้แล้วว่าทีมอะไรลาเทียมอะไรเนี่ยลาซิโอใช่ไหม นะครับ อิโมบิเล่เนี่ยมิลินโควิดซาวิชนะครับอาคันจีคอนซ่านะฮะ มีสกอตแม็กโทมิเน่ด้วย นะครับอ๋อก็ว่าทำไมเสื้อถึงไม่มีลิขสิทธิ์ เนี่ยเสื้อไม่มีลิขสิทธิ์นะครับลาซิโอนี่เองงั้นก็ เอาเรื่องอยู่นะ
Two teams ready, they hope, to clear the final hurdle, the final Europa League hurdle, and the atmosphere is building up already.
วอร์มก่อนนะ ครับ ซาวิชนะครับ คนนี้ใคร วะเนี่ยมีอิโมบิเล่ครับเห็นแวบๆฝั่งหลังก็
We'll have every kick of the ball for you live on EA TV.
วอร์มกันก่อนครับแอนโท นีชิพูย่านะ ครับ ดาเล่บลินนะครับ นี่มียิ้มแฉ่งมีตราโอเล่ด้วยนะ อาดามาตราโอเล่นะครับ ทางฝั่งของลาซิโอนะฮะ เบอร์10นี่ใครเนี่ยหน้าคุ้นๆ ทางฝั่งเราเนี่ยฝั่งอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับก็เป็น สเปนเล่น ชุดเดิมเลยครับผมชุดเก่งที่สุดของเขานะฮะ
And their movement is also very good.
เนี่ยมีสกอตแม็ก โทมิเน่
But it's the midfield three that will need to control the flow of the game.
ด้วยนะครับ หลุยส์อัลบาโต้นะครับหลุยส์อัลเบโตนะเบอร์10ของทีมนะครับ อันนั้นคือบานนั่นคือ ฮาวิบานเหรอ ไม่ได้เห็นหน้านะ แต่ที่แน่ๆมีอาดามาตาโอเล่เนี่ยครับ ไม่ใช่ฮาวิบานจริงด้วยครับเห็นแล้ว ยืนข้างอิโมบิเล่ครับ โอ้โห ปีกซ้ายเป็นฮาวิบานครับปีกขวาเป็นอาดามาตาโอเร่นะครับ แล้วสุดหน้าตัวเป้าครับเป็นอิโมบิเล่นะครับ
And the starting 11 for Ajax.
มา
Well, they're also playing in a 4-3-3 formation, but they play it a slightly different way, particularly in the wide areas, where their fullbacks will get forward and rotate with the wingers at every opportunity.
ส่วนอาแจกเนี่ย ก็ชุดเดิมครับ อ๋อแต่ว่า เปลี่ยนผู้ รักษาประตูนะ ครับผมผู้รักษาประตูที่ เก็บคลีนชีทได้เยอะที่สุด <laughs> นะครับเอเลล่าหายเฉยเจ็บเหรอ มาใช้กอเทอร์อะไรเนี่ยมือไหนเนี่ย โอ้โหเปลี่ยนประตูเฉยเลยครับ เราผ่านอินเตอร์มาได้เนี่ย ผมว่าอุ๊ยโดนเสียบ
The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
เซอร์ เก้ครับโดนไป เหลืองไปก่อนครับตั้งแต่หัววันนะฮะ
Well, you don't really want to be picking up a caution so early in the game, Stuart.
แม่ ชิบุย่านี่ตามมาเอา เรื่องครับ อยู่ๆก็ เสียบกันเฉย
Well, he's going to be under pressure now. That was a reckless challenge.
เนี่ย
He didn't need to make it at all.
เซอร์ เก้มิลินโควิด ซาวิชนี่ครับ
Possession, Adama.
อาดามาตาโอเร่ครับให้ ชื่ออะไรอะวาฟโร ตราเล่เข้ากลางนะ
Luis Alberto.
หลุยส์ซาบาโต้ครับให้ทะลุช่องมาอิโมบิเล่ยิงเรียบร้อยครับ 1-0
Real chance. Oh, yes! First to score in this final, and it could be highly significant.
โอ้โห ยิงคมจัด อิโมบิเล่นะฮะ ยิงลูกเลียดเข้าไปเลย ครับช็อตเนี้ย
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
แล้วมันไกลประตูด้วยนะ
He's strong, well-balanced and skillful.
เนี่ยก็เอเลล่ากูไปไหนโอ้
That's a top-class finish.
โห ล้มตัวไม่ทันครับ ยิงดีมากอะ เนี่ยยิงลูกเลียดครับ จิ้มเลยเพื่อนเลี้ยงมาเข้าทางแล้วสวยครับเฮ ฟติ
But nothing comes of it.
หมุนมาเยี่ยมมากเอาอ้าวอะไรวะเนี่ยอาวาเลส จ่ายเพื่อนจ่าย
Luis Alberto.
สวย
Oh, he's given it away inexplicably.
ทำไมบอลมัน เนี่ยบอลมันไม่ ถึงตัวเราอะ
They're making high pressing work for them here.
จิ้มเพื่อน จิ้ม ซาวิชไหลอิโมบิเล่ยิงโอ้โหเกือบโดน
Real chance. Oh, goodness me, he's hit the post.
สอง
Well, had that gone in, they would be in complete control of this game.
เกือบโดน
As it is, they're still going to be a bit nervy.
ลูกที่สองนะ ครับ ชิมุยาครับให้เฮฟติ
Klaassen
สไลด์อีกแล้วครับทีม นี้ลาซิโอ
and Ajax exploiting the space on the flank.
แอนโทนีมา
Let's see about the cross.
ชิมุยามัน
And just wide of the post with a header. Not keeping possession.
ฟราเซน
Has the strength to hang on to it.
หมุนอีก แล้วครับ สวย
Blitz
บลิน
might really be able to trouble them here.
กราเซน เดลมี่
Well, possibilities in the centre.
วอลเล่เรียบร้อยครับผม
Oh,
1-1
the equaliser in this final.
มา
What next in the drama?
หา พื้นที่จนได้ชิมุยา
Well, here's the replay. It all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it.
นะครับ แล้ว จังหวะนี้เพื่อน ตักมาพอดีพอดี
And he makes no mistake with the finish.
วอลเล่ได้ซ้ายครับ เอาแล้ว
He showed a lot of composure there.
แม็กโทมิเน่วิ่งตามไม่ทันนะครับแล้วมันเป็นกัปตันทีมด้วยเนี่ย ฮะสกอตบอลแรกคืออะไรแม็กโทมิเน่ อาวิมานครับ
Every pass hitting its target.
คนนี้ชื่ออะไรนะเพอร์ราวเพอร์พราว
Well, beating his opponent.
เปิดมา ชกทิ้งไปได้ก่อน
And still an opportunity. Well, good defending, clattered out of there.
เสียวจริงๆประตู สวยครับมงตั้งมา ชิบุย่า ต้องรอเพื่อนเติมก่อนแอนโทนี ยาวๆ ติดคอนซ่านิดนึงแต่บอลยังถึงครับแอนโทนี ชิบุย่าจ่ายต่อไปเดลามี่ มาเตต้า
Jean-Philippe Mateta.
มาเตต้ามาเตต้า
And space for the cross.
มาเตต้า ช้าไปแล้ว เอาใหม่ ตั้งเกมใหม่ครับชิบุย่าให้โอ้โห
Klaassen.
แตะสวยชิบุย่า
Can they get themselves in front here?
หลอกยิงหนึ่งจังหวะ ปั่น
Tremendous block.
ติดบล็อก ใจเย็น มาเตต้ารอเพื่อนเติมก่อน เดลามี่สวย เดลามี่สามเหลี่ยมมา เยี่ยม ชิบุย่าเอาบอลลงพื้นโอ้โหแต่ บอลมันไม่มาแต่ยังถึงคลาเซนครับคลาเซนให้แอนโทนีพลิก
Cuts it back. Can they forge ahead?
มาเตต้า
Defensive excellence there.
วอลเล่ โอ้โห
As they forge ahead on this massive occasion, feel the passion.
บอลทะลักมาถึงแอนโทนีครับบอลเล่ด้วยขวาไม่เหลือ
The replay. What a superb volley this is. He strikes it so cleanly and he times it perfectly.
แอนโทนีไหลมามีการ โอ้โหเนี่ยครับ มาเตต้ายิงไปติดบล็อกก่อนจังหวะแรกเนี่ยครับ แล้วบอลทะลักมาถึงแอนโทนีครับ บอลเล่ด้วยขวาครับเรียบร้อย เทนฮากปรบมือ แม็กโทมิเน่
Milinkovic-Savic.
ซาวิชคืนมาอาคันจี
It's with McTominay.
แม็กโทมิเน่
Luis Alberto.
หาช่องเจาะไม่ได้เหมือนกันนะครับ
Promising attack this.
ลาซิโอ อิโมบิเล่ไหลฮาวิบานส์ดึง
Harvey Barnes.
จังหวะแม่ติด
Good tackle. Oh, showing excellent vision.
ชู นะครับ ตามแย่งได้แต่จังหวะนี้ก็ยัง มา
Well, it didn't happen for them in attack.
บอลก็ยังไม่ถึงหน้าประตูนะครับ
Useful looking ball.
เอามาจนได้ตาวเล่ ตอกส้น
Milinkovic-Savic.
ซาวิชเปิดมาได้วอลเล่ครับอิโมบิเล่ติด
Immobile. And no way through.
บล็อก แม็กโทมิเน่หลุยส์ซาปาโต
Getting in there to intercept.
เอาจ่ายติดอวาเลสดื้อๆเลยครับ บังไว้ก่อนเยี่ยม เดลามี่ให้มาเตต้า
Could be a chance to break here.
แอนโทนี โอ้กูจะให้แอนโทนีเพื่อนมึงล้ำหน้า อยู่
Oh, what an opportunity.
ไม่ล้ำเหรอ เอ้าโอ้ โห
Well, a piece of quick thinking by the keeper. Substitution now.
กดหนักเลยครับลาซิโอจะเอาประตูคืนให้ได้ครับประตูตีเสมอ เปิดเข้ากลาง
Who's going to get on the end of it? Oh, and he didn't miss by very much.
คอนซ่า
Yeah, he adjusted his body so well there. It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
บอลมาตกหน้าคอนซ่าครับ วอลเล่แต่ว่า ถากเสานิดเดียวครับ ถึงก็ต้องยกมือไหว้ครับ มาทางซ้ายครับ หลังจากบุกทางฝั่งของเตาได้บ่อยมากครับในช่วงครึ่งหลัง เปลี่ยนแกนบ้างครับคอเรีย ย้อนมาอากันจี
Milinkovic-Savic.
ซาวิช ให้ตราวเล่ครับ
Harvey Barnes.
ฮาวิบานส์
Oh, good use of the ball.
ฮาวิ บานส์พลิกสวย
Adama. And that's an important intervention.
ดักสวยครับชูย่า เราให้ทางซ้ายทางขวานะครับแอนโทนี
Just 15 minutes remaining.
สับสน ซ้ายขวาแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วจ่ายช่องนี้สวยมากครับ
Pass could be troublesome. And he's in the clear.
แอนโทนีครับ แอนโทนีหลุดโอ้โหแล้วโล่งๆเลย
Chance it is.
เพื่อนไม่ให้โอ้ โหมีซ้ำครับ
Keeper getting the touch. And a goal to increase the lead in this final.
3-1 นะฮะ
Will they be stopped now?
อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับ แม่และช็อตนี้นี่ ไม่ได้ประตูนี่กูด่าแอนโทนีเลยนะ โอ้โห
Well, here we can see it again.
เนี่ย
Normally, I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
ถ้า ยิงช็อตนี้ไม่เข้านี่ คือ แอนโทนีต้อง โดน ด่านะครับ
I'm not sure he could have done much more. Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
เพราะว่ามา เตต้าเนี่ยประคอง ลายมาสวยแล้วนะครับ ไหลให้มาเตต้ายิงง่ายๆนี่คือ ยังไงก็ได้ประตูนะครับ แต่ยังดีที่จังหวะนี้ติดเซฟแล้วบอลมันไปกระเด้งเข้าทางกราเซนครับกระโดดยิงนะฮะ สุดท้ายมาโดนประตูที่ 3ครับ
Correa. Adama.
ก็ไม่รู้จะยุบหรือเปล่ากับลาซิโอนะครับกำลังใจเปิดมายิงติดชู
Barnes.
ครับ
Superb block.
จังหวะจะโต้กลับเลยครับกราเซนเล่นกับดานิ โล
Can they hit on the break?
เบอร์ คาส อาวาเลส วางยาวมาที่แอนโทนีอีกแล้วครับ
Oh, he's through here.
แอนโทนีเนี่ยจังหวะนี้จ่ายครับ ชูยา
And still a chance.
โอ้โห
And he clears it out of harm's way. And space to cross it.
ย้อนมา ปาโปลครับ
However, a well-thought-out piece of defending.
เปิดติดนิดนึง ดาเลบินแทงขึ้นมา เบิร์กเฮาส์ โอ้โห 4-2 ครับตอนนี้
Plenty of running room in the wide position.
4-2 ครับ 4-2 ครับไหลมาชิ บย่า
Is it going to be?
ย้อนคราเซนยิงโอ้โห
Well, a decent attempt, but just pulled wide. And there's the whistle.
แล้วก็จบเกมครับผม
This UEFA Europa League final has been decided.
อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับ
And my goodness, they deserve it.
สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปครองจนได้ครับในที่สุดนะฮะ เอกราชชิบย่าครับ
Disappointment on one side, but sheer jubilation on the other.
ทำตามเป้าหมายของ ครึ่งฤดูกาลที่เหลือให้กับตัวเองได้ครับ
Well, relief and joy, I would say.
ด้วยความไว้วางใจของ
What a great achievement this is, and so well deserved, as you mentioned.
เอริกเทนฮากนะครับที่
They were excellent tonight.
เซ็นชิบย่าครับเข้า มาในช่วงของเดือนมกราคมนะ
What a good performance that was.
ครับ
The party can certainly start now.
There's a party to last throughout the year, I should think.
ได้เข้ามาเป็นส่วน หนึ่งแล้วก็ได้เป็น ตัวช่วยนะครับให้กับทีมมาจากอัมสเตอร์ดัมนะครับคว้าดับเบิลแชมป์นะครับ ทั้งแชมป์ลีกและก็ยูโรปาลีกเนี่ย
They're very happy to be celebrating good times in the Europa League. And now the trophy awaits them.
ถ้วยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
Well, these are always great moments for any player.
ยูโรป้านะครับ
This is the culmination of a great tournament they've had.
นี่แอนโท นีครับ
They fully deserve this victory. Every player played his part tonight.
ตัวช่วยสำคัญในฤดูกาลนี้ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแล้วก็เอริกเทนฮากนะครับ
This is what they've wanted.
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อ หรือเปล่านะครับเพราะว่าจบฤดูกาลนี้อาจจะได้หมดสัญญานะ
Now it's in their possession. The winners of the UEFA Europa League.
ครับ และนี่เลยครับผมบทสรุปของชิพุ ย่า The Movie
Well, wonderful scenes. The players are making the most of this. It's been a great competition for them.
ศึกชิงยูโรป้า
Yeah, I think they have every intention of making this last as long as possible.
สุดท้ายแล้ว ครับผมเอกราชชิพุย่าครับ
One more trophy left, why not?
ก็ทำได้ครับเย้
Yes. And now they get to enjoy the moment with the fans who've made the journey here for the final.
ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ไปนะฮะ
Well, they'll be loving this.
ในระหว่างนั้นก็
They really have backed their team throughout this competition. They have a great bond with the players, don't they?
ขอบคุณทุกคนนะ ครับผมที่ เข้ามาติดตามดู กันนะฮะ
That's lovely to see.
ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
Yes, it is all about a shared experience.
เข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
These celebrations will run long into the night.
เอกราช ชิพุย่าด้วยนะครับ ในซีซั่นที่ 3 ยังไม่ชัวร์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ วันไหน
Well, they need to take all this in, don't they? These are moments to savour. It's been a great night for everybody involved.
บ๊ายบายครับ
You are looking at the UEFA Europa League winners.